สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้สิพาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองบัวน้อยตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู เพิ่นจะเปิดจักตัวจักโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถาม เจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับ
เฮาจะมาเปิดจักโคมครับมื้อนี้
ผมนึงกับแม่ลูกกับสาวน้อย
โคมหนึ่งกับสาวน้อยเนาะ บอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาเนี่ยครับ
065
065
656
656
7549
7549อ่าน
เปียวน้องมันน้อย
พ่อเปียวเนาะพ่อเปียวนะครับพี่น้อง พ่อเปียวบ้านหนองบ่อน้อย อัน แม่นี่เป็นสายใดครับนี่
สายเบิ้มเป็น
สายเบิ้ม
หลานเบิ้มพันล้าน
โอ้หลานเบิ้มเนาะหลานเบิ้มพันล้านนะครับพี่น้องอายุได้ยักปีแล้วครับนี่
อายุ16 เดือน
16 เดือนเนาะได้16 เดือนสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
138
138นะครับพี่น้องเบิ้งโอ้ลำโตใหญ่งามหน้าเขาก็สวยอ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
20
40,000 บาทนะครับต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้นะครับเบิ้งท้ายนะครับท้ายยังไงท้ายเงาหางไงหางเป็นพั่วนะครับพี่น้องเบิ้งลำตัวแข้งขานะครับกำไลหลังนะครับพี่น้องเบิ้งท้ายนะครับ เบิ้งเอานะครับพี่น้องนี่ เงาหางใหญ่ๆ โอ้ท้ายแล้วนะครับพี่น้อง มันๆนะครับ <laughs> เบิ้งหน้าตานะครับมี
หน้าสวย
หน้าสวยเขาสวยนะครับอ่องข้อนะครับบักพร้าวใหญ่ๆ40,000 บาทนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับพี่น้อง สวยๆเลยแม่นี่เอา เบิ่งเอานะครับพี่น้องนี่เล็บก็สวยนะครับลำตัวเอา40,000 บาทต่อรองได้ อ่ะตัวต่อไปเลยครับ มาเบิ่งโคมที่สอง โคมที่สองนี่เนาะครับเนาะ แม่นบ่
แม่น
โคมที่สองนี่ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ลูกเพิ่นเป็นสายใดเนาะ
มันเป็นสายดีอยู่แต่เป็นพ่อของฝูง
เป็นสายดีอยู่เนาะพอคุ้มฝูงเนาะ อายุสิได้จักเดือนแล้วครับลูกตัวนี้
8 เดือน
8 เดือนนะครับแม่ผสมแล้วบ่
กับมันมีพ่อพันธุ์อยู่คุ้มฝูงอยู่บ่ฮู้ว่ามันเทิงแล้วบ่ขายเถิกไปแล้ว
โอ้ ขายตัวเถิกไปแล้วเนาะบ่มั่นใจว่า
บ่มัน
ผสมบ่ท้องบ่ว่าตินะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับคมนี่
40
40,000 บาทนะครับพี่น้องสี่นะครับพี่น้อง มาเบิ่ง อัน แม่นี่สูงหลายปานใดครับนี่
135 36
135 36เนาะนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับเบิ่งหน้าตาเจียขี้ตมนะครับพี่น้อง โอ้หลายโตครับพี่น้องนี่ มาเบิ่งนะครับพี่น้อง40,000 บาทแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้ลูกโอ้ลูกทรงลูกสวยนะครับเบิ่ง หน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำลูกนะครับพี่น้อง ลำตัวใหญ่หนานะครับอ้างดี ผู้มองหาอยากได้เอาไป เลี้ยงนะครับพี่น้อง แม่พันธุ์สวยๆเลย แม่ลูกนะครับพี่น้อง
ลูกงามดีทุกคน
ครับทรงลูกสวย ลูกที่ใดเนาะ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะลูกที่สองนะครับ พี่น้อง ฝากเบอร์โทรไปอีกนะครับ
065
065
656
656
7549
7549นะครับ พี่น้อง เอามาเบิ่งอันซุ้มนี้นะครับซุ้มนี้บ่ได้เปิดเนาะ
บอมา
นะครับ อันนี้ลูก ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่
ตัวแม่นะครับ เพิ่นเป็นสายใดเนาะลูกเพิ่น
เพิ่นนี่มันสายอุทัยนะ
สายอุทัยเนาะแม่สูงหลายปานใดเนาะแม่นะ
ร้อยก็บ่ร้อย เหยียบ150ก็บ่
150เนาะนี่เนาะแม่นี่ท้องแล้วบ่ครับนี่
ท้องละ
ท้องแล้วเนาะนะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ มีหลายคม สนใจก็ทักเข้ามาถ้า มีแบ่งปันพี่น้องเฮาอีกนะครับ พี่น้องเอามาเบิ่งอัน ลูกดอนนะครับ อันนี้ลูกดอนนะครับ พี่น้องนี่ อันใส่แม่เพิ่น
คุณตัวนั้นคุณ
แม่เพิ่นตัวพุ่นเนาะ แม่เพิ่นตัวพุ่นนะครับ
ลูกมัน บ้านหมู
ลูกเพิ่นโอ้สวย เพิ่นเป็นสายใดนอนนี่นอนลูกเพิ่นนี่
สายการสับสายมาดีเฮือนอยู่แต่หากมันเป็นพ่อผู้ฝูงนะ
พอคุ้มฝูงแต่ออกตัวดอนเนาะ ไปผสมตัวดอนแมันบ่ครับนี่
แม่น
ผสมตัวดอนนะครับเบิ่งขวัญนะครับ พี่น้อง
คนงามหน้าหลัง
ได้จักเดือนแล้วเนาะนี่
2 เดือน
ได้ <coughs> 2 เดือนนะครับ พี่น้องได้2 เดือนสวยๆเลย ลูกเพิ่นนะครับ พี่น้องได้2 เดือนมาเบิ่งแม่เพิ่น โอ้แม่เพิ่นก็สวยงามนะครับ พี่น้อง สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะนี่
140กว่า
140กว่านะครับ พี่น้องเบิ่ง อันลำโตนะครับ พี่น้องงามแม่นี่ขนาดออกลูกเลี้ยงลูกยังอ้วนอยู่นะครับ พี่น้องลำโต เบิ่งท้ายมีกำไลหน้าหลังนะครับ พี่น้องเบิ่งเอา เงาหางใหญ่ๆนะครับ พี่น้อง ลูกที่ใดเนาะหั่นเนาะ
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะลูกแรกนะ
ไว้หาก็ได้ฟันสองคู่
โอ้หัวแต่สิได้ฟันสองคู่แม่เพิ่นนี่นะครับ พี่น้องลูกแรกนะครับ โอ้ทรงลูกสวยนะครับ ลูกตัวแม่เป็นข้วยเผือกนะครับ พี่น้อง
ตัวแม่ลูกนะ
ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับ พี่น้องสุดท้ายนี่สวัสดีครับ